สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่งซิ่นไหมพระตะบองนะคะ พามาชมอะไรเอ่ย ให้ทายให้ทายนะคะ อันนี้น้องหมานี้คืออะไรเอ่ย ใครชม อ๋อ พูดผิด ใครทายถูกให้รางวัลนะคะ น้องหมาหนึ่งตัว แต่ต้องไปหาซื้อเอาเองนะจ๊ะ เห็นไหมคะ เหมือนไหมคะ เหมือนหมาน้อยพันปักหรือเปล่าเพื่อนๆ ดูสิคะ เหมือนมีชีวิตจริงๆเลย เมื่อวันก่อนค่ะ มีการทำบุญที่บ้านเจ้านายเขาซื้อมาทำบุญนะคะ เห็นครั้งแรกตกใจอะไรเนาะอะไรเนาะ พอมารู้ทีหลัง เพื่อนๆรู้ยังเดาออกไหม อยากเฉลยแล้วนะคะ เฉลยเลยแล้วกัน อันนี้คือวุ้นกะทินะคะ แต่เขาทำเป็นรูปหมาน้อยพันปักเลย สวยไหมคะ สวยไหมคะ คนที่ทายถูกนะคะ ไปหาซื้อเอาเองนะคะ ให้รางวัล ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม มองน้องหมาไปนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.